เรื่องเล่าชวนผวาเรื่องเยลลี่ลูกตา เร่เข้ามาจ้าเร่เข้ามาเยลลี่ลูกตาจ้ะของแท้จากอเมริกากำลังดังเลยนะกล่องละ500 บาทจ้าถูกๆเลยนะจ๊ะ มาจ้าเร่เข้ามาจ้า แม่จ๋าไปดูดีกว่าว่ามีอะไรขายตรงนี้ จ้ะจ้ะขึ้นไปเดี๋ยวแม่ขึ้นตามนะ500 บาทจ้าหนูเยลลี่ลูกตาจ้า แม่จ๋าแม่จ๋าหนูอยากได้ โอ้ยตั้ง500 บาทไม่เอาหรอกลูกดูสิแพงจะตายซื้อหมูได้ตั้ง2 กิโลเนี่ยลูก คุณแม่แต่หนูอยากได้เยลลี่ลูกตาใครๆเขาก็กินกัน ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวแม่ซื้อตุ๊กตาให้ก็แล้วกันนะอย่างน้อยๆก็ยังได้นานเยลลี่ลูกตากินหนเดียวก็หมดละ โอ๊ย เอายังไงดีวะเนี่ยขายไม่ได้เลยไหนบอกว่าเยลลี่ลูกตามันฮิตเด็กที่ไหนก็ซื้อไงขายยังไงก็ขายไม่ออกหลอกกูแล้ว อ้าวยายปลาเป็นยังไงขายของดีไหมอะ หน้าเหี่ยวแบบนี้ขายไม่ได้เลยละสิ ขายได้กับผีอะไรล่ะไหนแกบอกฉันว่าเด็กสมัยเนี้ยมันฮิตเยลลี่ลูกตาไงเด็กที่ไหนเจอก็ซื้อไงนี่ดูสิพอจะซื้อแม่มันก็บอกว่าแพง ก็ฮิตสินี่ฉันยังขายได้ตั้ง10 โหลจะไปเอามาอีกเนี่ย อะไรวะ10 โหลฉัน10 อันยังขายไม่ได้เลยเขาบอกว่าแพง โอ้ยอะไรจะแพงปานนั้นแกขายกล่องละ500เลยเหรอฉันขายโหลละ60ตกอันละ5 บาทเอง แกไปเอามาจากไหนยะฉันรับมาก็450แล้วนะ เอามาจากจีนของปลอมของเก๊ขายทำไมล่ะของจริงแพงจะตาย แล้วมิกกี้เพื่อนของปลาก็พาไปที่บ้านแล้วดูสต็อกของที่มาจากจีนราคาถูกๆ แกถูกมากเลยอ่ะเขาทำยังไงทำไมขายได้ถูกขนาดเนี้ย ก็ใส่สีสีเข้าไปให้มันสวยๆเข้าไว้ แต่ฉันว่าส่งมาจากจีนก็ยังแพงมากอยู่ดีก็เลยว่าจะชวนแกทำเองนี่แหละ ทำเองอุ้ยจะทำยังไงใครจะทำเป็น มันไม่ยากหรอกนะแค่เยลลี่ลูกตาเราปั้นยังไงก็ได้ให้มันเป็นลูกตามันก็กลายเป็นเยลลี่ลูกตาแล้วนะ แล้วเอาอะไรใส่ไส้ล่ะมันถึงจะอร่อย มีอะไรเหลือๆในตู้เย็นก็ใส่มันไปเถอะใส่น้ำตาลเยอะๆน้ำผึ้งเยอะๆให้มันหอมๆเด็กมันก็ไม่รู้อะไรแล้ว จะดีเหรอ จะเอาไหมล่ะเงินน่ะ เออเอาก็เอาวะ แล้วสองสาวก็ช่วยกันทำเยลลี่ลูกตาปลอมใส่สีผสมอาหารใส่ทุกอย่างที่จะล่อเด็กให้ติดใจในรูปลักษณ์และสีสัน มาจ้ามาจ้าเยลลี่ลูกตาจ้าสดสดใหม่ๆเลยนะจ้าแกะกล่องแกะกล่องเลยจ้ามีรีวิวทั้ง YouTube TikTok พันทิปนะจ้าว่ามันอร่อย แม่จ๋าหนูยังอยากได้อยู่ อุ้ยตั้ง500เนี่ยลูกคราวก่อนแม่ก็บอกแล้วไงว่ามันแพง ไม่เลยค่ะคุณแม่คราวนี้สูตรใหม่กล่องละ40ค่ะถูกถูกนะคะคุณแม่ ฮะ ลดจาก500เหลือ40หรองั้นเหมาเหมาฉันจะเอาไปขายให้เด็กในซอย ได้มา40ฉันจะขาย60งั้นเอามา5โหลเลย อุ๊ย5โหลเหรอคะคุณแม่ได้ค่ะ ช่วยกันนะคะ แก ขายดีมากเลยอะมิกกี้ขายหมดเอามาเมื่อไหร่ก็ขายหมดขายหมด นั่นสิฉันน่ะก็ได้ตั้ง50,000อุ๊ย50,000เลยเหรอแก ลูกนี้ทำของปลอมมาขายตั้งนานแล้วเนาะ ฉันบอกแล้วเงินตั้งเยอะเราเอาไปเที่ยวบาร์โฮสหาความสุขกันดีกว่าซื้อผู้ชายมากอดเล่นๆ <laughs> ถูกของแก อุ๊ยแต่ฉันดูข่าวแป๊บนะเขาบอกว่ามีข่าวด่วนอะไรก็ไม่รู้อะแก สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เกิดเหตุสลดพบเด็กอายุ4 ขวบเสียชีวิตจากลำไส้อักเสบถ่ายเป็นเลือดอาเจียนเป็นเลือดสันนิษฐานว่ามาจากการกินเยลลี่ลูกตาที่ไม่ได้มาตรฐาน <laughs> ลูกดิฉันกินเยลลี่ลูกตาค่ะดิฉันเนี่ยซื้อมาจากร้านที่ในตลาดแถวบ้านพอกินแล้วลูกดิฉันก็ถ่ายไม่หยุดอาเจียนพาไปโรงพยาบาลก็ไม่ทัน ทำไมคุณแม่ถึงได้แน่ใจล่ะครับว่ามาจากเยลลี่ลูกตา ก็เพราะว่าในซอยกินแล้วก็เป็นหลายคนแต่เขาไม่ตายลูกฉันตายคนเดียวใจจะขาดแล้วน้องอีฟ มิกกี้ ฉันจำได้ แม่ของเด็กคนนี้ ที่พาลูกมาซื้อเยลลี่ลูกตาของฉันน่ะ โอ๊ยช่างหัวเธอแกไม่มีใครมาพิสูจน์ได้หรอกว่ามาจากเยลลี่ลูกตาวันหนึ่งวันหนึ่งเด็กมันกินของ108จะมาโทษร้านเราอย่างเดียวก็ไม่ถูกหรอก แต่ว่าเป็นทั้งซอยนะแก ฉันไม่ขายแล้วฉันไม่ขายแล้วว่ะ ไม่ขายก็เรื่องของแก แต่ฉันจะขาย เพราะไม่มีอะไรจะขายดีมากไปกว่าเยลลี่ลูกตาปลอมละ มิกกี้ไม่สนใจ ยังคงทำเยลลี่สูตรพิเศษ ใส่สี ใส่นู่นใส่นี่เกินขนาดต่อไป ดี ผสมสีแดง เอาให้แดงเป็นเลือดจริงๆเลย เด็กๆชอบ <laughs> คนเข้าไป คนเข้าไป เอ๊ะ ตา ทำไมเหมือนลูกตาคนจริงๆเลยวะ เราฝีมือดีขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย อู้เหมือนตามาก เอ๊ะ แล้วทำไมฉันถึงมองเห็นไม่ค่อยชัดเลย เกิดอะไรขึ้นกับตาฉันเนี่ย โอ๊ย มืด ทำไมมองไม่เห็น ไปดูกระจกก่อนดีกว่า ว้าย ตาฉัน หายไปไหน ทำไมฉันไม่มีตาข้างนึงอ่ะ เกิดอะไรขึ้น พี่จ๋า ตาพี่อยู่นี่ ฮะ อีเด็กบ้า แกเอาตาฉันไปไหน ตาพี่ก็อยู่ในหม้อเยลลี่ไง ที่พี่คนเมื่อกี้มันตกปุ๊กลงไป อยากให้ตาเยลลี่มันสมจริงไม่ใช่เหรอ เอาของจริงไปเลย <laughs> เฮ้ย อีเด็ก นั่นมันอีเด็กที่ตายไปแล้วนี่ แกมาได้ยังไง เอาชีวิตฉันคืนมา หนูเหงา หนูไม่มีเพื่อน มาอยู่กับหนูนะ ว้าย ไม่เอา กลัวแล้ว กลัวแล้ว ผีนี่หว่า ไม่เอา ไม่เอา เอาตาฉันคืนมา เอาตาฉันคืนมา ให้ก็ได้ <laughs> หนูน้อยบอกขึ้น แล้วลูกตามากมายก็ลอยขึ้นลอยขึ้น มิกกี้ช็อก กรีดร้องคลุ้มคลั่ง วิ่งขึ้นไปบนตึก แล้วกระโดดลงมา ลูกตากระเด็นกระดอนหลุด มีหนูน้อยหัวเราะอย่างสนุกสนาน <laughs> มีตาเต็มพื้นไปหมด ไม่ต้องกินเยลลี่แล้ว ข่าวด่วนล่าสุดวันนี้ครับ มีแม่ค้าเยลลี่ที่ตำรวจกำลังตามจับ ตอนนี้ได้เสียชีวิตแล้ว สาเหตุคิดว่าคงเครียดเรื่องข่าวจึงกระโดดตึกลงมา สภาพศพลูกตากระเด็นน่ากลัวมากเลยครับ ฮะ มิกกี้ตายแล้ว ตาหลุดเหรอ เกิดจากอะไรเนี่ย ปลา ปลา อยากกินเยลลี่ลูกตาของฉันไหม อยากไหม <laughs> มิกกี้ เข็ดแล้วเข็ดแล้ว ฉันจะไม่ขายแล้ว ฉันจะบวชให้ ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ปลาก็ไม่กล้าขายของไม่ดีอีก ต่อให้ขายไม่รอดยังไงก็กัดฟันทน ไม่กลับไปทำผิดซ้ำอีกแล้ว จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องเยลลี่ลูกตาค่ะ น้องๆเองกินเยลลี่ลูกตาก็ระวังด้วยนะคะ ซื้อของแท้ของจริงนะคะ จะได้ไม่ป่วยเป็นลำไส้อักเสบเหมือนที่ข่าวออกกันค่ะ